ส่องธุรกิจครอบครัวมินพีชญารวยตาแตกนี่มันระดับเศรษฐีชัดๆ เธอคนนี้ไม่ได้มีดีแค่ความสวยเพียงอย่างเดียว สำหรับนางเอกมินพีชญา เพราะครบเครื่องร้อยความสามารถทั้งการแสดงไหนจะด้านบริหารธุรกิจอีกด้วยล่าสุดสาวมินได้มาเปิดใจ พร้อมอัปเดตชีวิตในรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ช่วงหนึ่งที่ไม่ได้รับงานละครกว่า 2 ปี เจ้าตัวบอกว่าหันหน้าไปทำธุรกิจเป็นสำคัญ ซึ่งเป็นธุรกิจที่ช่วยที่บ้านด้วยแล้วก็ของเราด้วย ของเราจะมีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทางบ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับห้างวัสดุก่อสร้างอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็เข้ามาช่วยบริหารด้วยตำแหน่ง MD คุมภาพใหญ่แต่จริงๆทีมเขาก็เก่งกันอยู่แล้ว จริงไหมที่ตามข้อมูลบอกว่าธุรกิจที่เราทำไปหลักร้อยล้านถึงพันล้าน มิน ตามมูลค่าธุรกิจของครอบครัวตัวธุรกิจมันถึงอยู่แล้ว แต่ในส่วนของมินก็เพิ่งเริ่มตัวเล็กๆ เป็นนักธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้น อันนี้คือทำหมู่บ้านขายหมู่บ้านเลยใช่ไหม มิน ใช่ค่ะก็จะดูในเรื่องของแบบแก้แบบกันไปมาไม่ลงกับที่ดิน มีเรื่องแบบที่ต้องตอบโจทย์ของลูกค้า ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ขายหมดแล้ว ที่ทำตรงนี้เพราะคุณพ่อมีที่เยอะแล้วไม่มีใครสานต่อ มินก็มีที่ของตัวเองด้วย อันที่คุณพ่ออยากจะแชร์เราก็เป็น partner กัน คอนเซปต์บ้านนี้คือไม่ยกมรดกให้ลูกแต่ลูกเป็น partner อะไรที่มินก้าวเข้าไปก็จะเป็นในส่วนของสัดส่วนผู้ถือหุ้นแล้วก็เป็น partner กับคุณพ่อ ทำมากี่หมู่บ้านแล้วที่ขายไปแล้ว มิน ตอนนี้ที่ทำคือขึ้นเฟส 3 แต่คุณพ่อทำมานานแล้วคุณพ่อทำมา 20 ปี เรื่องห้างวัสดุก่อสร้างเราทำมา 30 กว่าปีด้วยมุมมองของคุณพ่อคุณแม่มองว่าในชีวิตหนึ่งคนเราจะมีบ้านได้สักกี่หลังเราต้องให้สิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นวัสดุก่อสร้างที่หาได้ในปัจจุบันเราจะเลือกเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาขายในร้านเรา งานอีเวนต์ไม่รับ มิน ยังรับอยู่แต่บางครั้งต้องปฏิเสธเพราะชนกับประชุมที่นัดผู้ใหญ่ไว้หรือ partner คนอื่นๆเราจะไม่เลือกเสียเครดิตจริงๆ ขอเลื่อนประชุมก็ได้แต่เราไม่ขอเลื่อน ถ้ามีอีเวนท์ที่คิวลงตัวไปอยู่แล้วค่ะ วันหนึ่งถ้าเราเบื่อเล่นละครเราสามารถไปเป็น MD ได้เต็มเวลาไหมคิดว่าจะมีความสุขไหม มิน พูดยากมาก เพราะเราสร้างตัวตนของเราในวงการมาด้วยตัวเราเองแต่แรก อยู่มาวันหนึ่งจะให้มาทิ้งไปมินก็คิดถึงนะ เพราะมินชอบการแสดง เวลาเราดูซีรีส์เกาหลีแล้วเล่นดีถ้าเราได้เล่นบทนี้จะเล่นแบบไหน เราเล่นละครเป็น passion แล้วหาบทที่เราชอบ